ทำไมบางนาถึงกำลังเป็นย่านทำเลทองของกรุงเทพ ถ้าพูดถึงบางนานะคะภาพจำของหลายคนอาจนึกถึงแค่ถนนบางนาตราดที่เรานั้นจะใช้เวลาออกไปเที่ยวภาคตะวันออกอย่างชลบุรีระยองหรือว่าจันทบุรีใช่ไหมคะแต่รู้หรือไม่คะว่าบางนาเนี่ยนะคะเป็นย่านที่ถูกพัฒนามาเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ทางผ่านอย่างเดียวแล้วแต่กำลังเป็นย่านเศรษฐกิจใหม่ของกรุงเทพที่กำลังเติบโตในตอนนี้และในอนาคตอีกด้วยค่ะแล้วทำไมต่อจากนี้เส้นบางนาถึงจะไม่ได้เป็นแค่ถนนทางผ่านที่จะมุ่งหน้าไปภาคตะวันออกอีกต่อไปลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง บางนาชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นทุ่งนามาก่อนแล้วตอนนี้ทุ่งนาเหล่านั้นหายไปไหนจริงๆต้องบอกว่าในอดีตนั้นบางนาเนี่ยเคยเป็นพื้นที่นาเกษตรกรรมและสวนผลไม้เป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ต่อมาก็เริ่มมีคนมาอยู่อาศัยมากขึ้นเรื่อยๆจนมีจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้บางนานั้นเปลี่ยนไปตลอดกาลนั่นก็คือการสร้างถนนบางนาตราดในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อใช้เป็นเส้นทางสำคัญในการเดินทางไปภาคตะวันออกค่ะซึ่งเมื่อมีถนนเชื่อมต่อจากในกรุงเทพไปภาคตะวันออกก็เลยทำให้บางนานั้นเริ่มเติบโตได้อย่างรวดเร็วต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะถนนเส้นบางนาตราดนั้นก็ขยายตัวออกเป็น แปดถึงสิบสอง เลนตามการเติบโตของนิคมอุตสาหกรรมตามมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะที่สนามบินสุวรรณภูมินั้นสร้างเสร็จสมบูรณ์ก็ยิ่งทำให้บางนานั้นกลายเป็นย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพไปโดยทันทีจากพื้นที่เกษตรกรรมในอดีตวันนี้บางนากลายเป็นหนึ่งในทำเลแห่งโอกาสที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในกรุงเทพที่ทางภาคธุรกิจชุมชนและคนรุ่นใหม่ต่างก็มองเห็นศักยภาพในการร่วมพัฒนาให้เติบโตอย่างยั่งยืนอย่างเช่นโครงการ Happitat จาก ซี พี Extra เจ้าของ Makro และ Lotus ห้างค้าปลีกค้าส่งชื่อดังที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีซึ่ง Happitat นั้นจะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้กับย่านบางนาที่จะดึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยมีผู้พัฒนาโครงการอย่าง ซี พี Extra เป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ธุรกิจค้าปลีกมายาวนานและได้นำจุดแข็งด้านไฮเปอร์มาร์เก็ตมาต่อยอดให้กับธุรกิจ retail ผ่านโครงการ Happitat ซึ่งภายในโครงการนั้นจะมีทั้ง Lotus Privé Lifestyle Supermarket รวมถึงศูนย์รวมสินค้าคุณภาพแบบใหม่ที่คัดจากแหล่งผลิตชั้นนำทั้งในและต่างประเทศรวมไปถึงร้านค้าร้านอาหารชื่อดังอีกมากมายที่จะมาสร้างความคึกคักให้กับย่านบางนา แล้วทำไมบางนาถึงได้กลายเป็นอีกย่านทำเลทองของกรุงเทพมีจุดแข็งอะไรทำไม Happitat ถึงเลือกมาอยู่ย่านนี้เรื่องแรกเลยนะคะก็เป็นเพราะว่าบางนาเนี่ยเป็นแหล่งพื้นที่ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังแหล่งอุตสาหกรรมในหลายจังหวัดของประเทศไทยเริ่มตั้งแต่โครงการระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกหรือ อี อี ซี ซึ่งปัจจุบันนั้นไม่ได้มีแค่พื้นที่ชลบุรีหรือระยองนะคะ แต่ยังมีพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยซึ่งการเติบโตของพื้นที่โครงการพิเศษเหล่านี้เนี่ยก็ได้ดึงดูดให้โครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยเข้ามาลงทุนในย่านบางนามากมาย และนอกจากโครงการ อี อี ซี แล้วบางนายังเชื่อมต่อกับแหล่งอุตสาหกรรม ทั้งบางพลี บางบ่อ บางเสาธง ของจังหวัดสมุทรปราการ สรุปแล้วกลายเป็นว่าพื้นที่บางนานั้นสามารถเชื่อมต่อกับแหล่งอุตสาหกรรมได้มากถึง สี่ จังหวัดค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของประเทศแทบทั้งสิ้นนะคะ เพราะ สี่ จังหวัดนี้รวมกันเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากถึง สามจุดสี่สอง ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเศรษฐกิจประเทศไทยทำเลทองมุมต่อมาของย่านบางนา ก็คือการเชื่อมต่อกับสนามบินหลักของประเทศไทย ถ้าดูตามแผนที่บางนานั้นจะเห็นได้ว่าอยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิมากนักนะคะ ทำให้ชาวต่างชาติที่อาจเข้ามาทำงานในประเทศไทย ในแถบพื้นที่อุตสาหกรรม สี่ จังหวัดที่พูดไปก่อนหน้านี้ ก็สามารถเดินทางได้สะดวกไม่ยากนักและทำเลทองมุมสุดท้ายของย่านบางนา ก็คือการเชื่อมต่อด้วยระบบรถไฟฟ้าสู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีแค่สายสีเขียวที่ขยายไปแถวนั้นนะคะ แต่รวมถึงสายสีเหลืองด้วย รวมถึงในอนาคตยังมีแผนก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเงิน ที่จะเชื่อมต่อจากแยกบางนาเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ การเชื่อมต่อที่ง่าย ก็ทำให้เกิดโครงการและสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆ จนปัจจุบันนั้นนะคะ ย่านบางนาเนี่ยมีประชากรอาศัยอยู่แล้วเกือบ หนึ่งจุดสอง ล้านคน ดังนั้นแล้วนะคะ คีย์สำคัญของความเป็นทำเลทองของย่านบางนานั้นเนี่ยก็คือการเชื่อมต่อการเดินทางที่สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเดินทางด้วยรถยนต์ รถไฟฟ้า หรือว่าจะไปสนามบิน และแถมยังอยู่ใกล้แหล่งอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศอีกด้วยค่ะและประเด็นเหล่านี้ก็ได้สะท้อนไปยังราคาประเมินที่ดินของถนนบางนาตราด ที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้นมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อตารางวา แต่ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราคาประเมินที่ดินนั้นก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง สองแสน บาทต่อตารางวา เพราะเส้นบางนาตราดเป็นถนนที่เติบโตมาอย่างต่อเนื่อง และการเติบโตของพื้นที่ อี อี ซี ก็ยิ่งเร่งให้บางนานั้นเติบโตต่อ โดยเฉพาะในอนาคตที่จะมีโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน นั่นก็คือสุวรรณภูมิ ดอนเมือง และอู่ตะเภา และด้วยศักยภาพของบางนา Happitat จึงตั้งเป้าผู้ใช้บริการรวมไม่ต่ำกว่า สิบเก้า ล้านคนต่อปี ด้วยจุดเด่นเรื่องของทำเลโครงการที่ตั้งอยู่ในย่านบางนา ที่รายล้อมไปด้วยที่อยู่อาศัยและอาคารสำนักงาน รวมไปถึงกลุ่มลูกค้าในพื้นที่นี้ก็มีกำลังซื้อสูง สามารถสร้างทั้ง traffic ได้จากทั้งภายนอก ซึ่งสามารถแบ่งได้ออกเป็นกลุ่มครอบครัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มวัยทำงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และกลุ่ม Active Yo หรือ Young O สิบเปอร์เซ็นต์ และ traffic จากภายในเองนะคะ ที่มีอาคารสำนักงานระดับพรีเมียม รวมไปถึง Resident ที่อยู่ในบริเวณที่เชื่อมกับโครงการ ก็เลยกลายเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไม Happitat ถึงกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของย่านบางนาอย่างแท้จริง สำหรับไฮไลท์ของโครงการ Happitat นั้นประกอบด้วย สาม อาคารนะคะ ที่มีคอนเซปต์เพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคน และได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ถ่ายทอดออกมาเป็นงานสถาปัตยกรรมและการออกแบบภายในที่มีความโดดเด่น โดยอาคารแรกก็คืออาคาร Bluminus A Premium Community of Lifestyle Community และ Lifestyle ที่รวมร้านค้า ร้านอาหารในคอนเซปต์พิเศษ และศูนย์รวมสินค้าคุณภาพจากแหล่งผลิตชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ ต่อมาก็คืออาคาร Wonder Wow Places for Families ศูนย์กลางกิจกรรมสำหรับครอบครัว รวบรวมพื้นที่เสริมทักษะสำหรับเด็ก อาคารสำนักงานระดับพรีเมียม และ Lotus Eatery และสุดท้ายก็คืออาคาร Festi Town Happening Space for All ศูนย์กลางแห่งความสนุกและการเฉลิมฉลอง เพียบพร้อมด้วยอีเวนต์ การแสดง ศูนย์การแสดง และโชว์ที่น่าตื่นเต้นตลอดทั้งปี ภาพทั้งหมดนี้นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจและความตื่นเต้นของย่านบางนา ที่ถือเป็นทำเลที่มีศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูง และกำลังจะมีโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่อย่าง Happitat ซึ่งเตรียมเปิดให้บริการในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่อยู่อาศัยในพื้นที่แห่งอนาคต และเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่อย่าง Happitat นั้น น่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มให้พื้นที่มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และผลักดันให้ทำเลทองย่านบางนาแห่งนี้ ได้กลายเป็นพื้นที่ในฝันของใครหลายๆคนได้อย่างลงตัว การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนไว้ในทุกช่องทาง